มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไป ราศีสิงห์ไพ่ใบแรกที่จับได้ พระสังทองหรือพ่อเงาะลูกงามใบที่สองพระแก้วมรกต ใบที่สาม พระเทวทัตโอ้โหคุณผู้ชมก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีสิงห์สักครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับไปทำบุญที่ไหนมาบ้างครับโอ้โหและชาวราศีสิงห์นี่ ท้วงติงมาเยอะเลยบอกอาจารย์มันนานจังราศีสิงห์คือมันจะวนๆไปอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะจะเริ่ม ตั้งแต่ราศีแรกๆก่อนแล้วมันก็จะไล่ไปไล่ไปไล่ไปในแต่ละเดือนแต่ละเดือนหลายท่านคุณผู้ชมสอบถามบอกโอ้โหอาจารย์แหมอีฉันเนี่ยรอไพ่รัตนะแกเลยนะอาจารย์ไพ่รัตนะนะฉันรอแกเลยนะเพราะว่าลูกๆเขาบอกอย่าเพิ่งไปนะแม่ เดี๋ยวรอไพ่รัตนะก่อนจะไปไหว้ที่ไหนแหมโหดีใจนะคุณผู้ชมนะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณชาวราศีสิงห์เลยนะคุณผู้ชมและอีกเรื่องหนึ่งสำคัญ ผมไปทำบุญให้ชาวราศีสิงห์เรียบร้อยแล้วนะฮะอย่างที่เราได้ตกลงนะฮะเจรจากันพูดคุยกันเมื่อเดือนที่แล้วว่าสมมุติว่าคุณผู้ชมไม่มีเวลาสวดมนต์นั่งสมาธินะฮะหรือว่าบริจาคอะไรก็แล้วแต่ผมเนี่ยจะรับอาสาไปทำบุญนะฮะให้ชาวราศีสิงห์เองแล้วผมไปทำเยอะเลยคุณผู้ชมไปทำนะหมาแมวโรงพยาบาลสงฆ์นะมูลนิธิเด็กอ่อนนะอู้เยอะแยะ เด็กยากไร้คนยากไร้สารพัดสารเพทำหมดทำโหทำเป็น10อ่ะแล้วคุณผู้ชมตั้งใจฟังนะฮะ ครั้งนี้ ผมขอมอบบุญนี้นะฮะให้คุณผู้ฟังนะฮะชาวราศีสิงห์ทั้งหมดรับไปเลยคุณผู้ชมเอาไปเลยครับแต่ครั้งนี้ชาวราศีสิงห์ไพ่ที่ดีที่สุดและไพ่ใบที่แย่ที่สุดมันเกิดขึ้นพร้อมกัน ทั้งไพ่พระแก้วมรกตนะครับแล้วพระเทวทัตโอ้โหคุณผู้ชมต้องระมัดระวังเอาและเรามาคุยเรื่องไพ่ใบแรกกันก่อน ไพ่ใบแรกครับพระสังทองหรือพ่อเงาะรูปงาม พระสังทองเนี่ยเขาจะมีมนต์จินดามณีคุณผู้ชมนึกภาพออกไหมฮะเขาจะเรียกเงินเรียกทองเรียกเนื้อเรียกป่าได้ ในขณะเดียวกันนะฮะช่วงในระหว่างนี้ชาวราศีสิงห์เนี่ยดวงดาวเนี่ยโคจรไม่ค่อย work เท่าไหร่ มันจะมีเรื่องเข้ามาในหัวใจเราก่อน สังเกตดูดีๆนะครับชาวราศีสิงห์เนี่ยอุปสรรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์มักจะมีแต่เรื่องใหญ่ๆทั้งนั้น ยกตัวอย่างเช่นคดีความนะฮะบางคนมีหมายศาลบางคน มีเรื่องทะเลาะวิวาทพอใกล้ๆจะปีใหม่ก็จะมีเรื่องทีนึงสงกรานต์ก็จะมีเรื่องทีนึงหรือใกล้ๆวันเกิดเนี่ยก็จะมีเรื่องทีนึง ชาวราศีสิงห์ส่วนมากจะเป็นแบบนี้ ฉะนั้นครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อไพ่พระสังทองเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์แล้วนึกสิ่งใดก็จะสมปรารถนาแต่ก่อนที่จะสมปรารถนาเนี่ยมันเหมือนชาวราศีสิงห์เนี่ยมันมีทุกขลาภ คุณผู้ชมลองสังเกตดูดีๆนะฮะลองจับความรู้สึกจับเหตุการณ์ต่างๆดูให้ดีว่าเฮ้ย กว่าฉันจะได้ไอ้นี่มากว่าฉันจะทำไอ้นี่สำเร็จโอ้โหมันมีเรื่องราว108เนี่ยวิ่งเข้ามาหาชาวราศีสิงห์เยอะซะเหลือเกิน ฉะนั้นชาวราศีสิงห์วิธีที่จะเสริมกำลังที่ดีที่สุดนะฮะคือการสวดมนต์และการทำสมาธิฉะนั้นเดือนนี้ชาวราศีสิงห์ต้องจริงจังเรื่องการสวดมนต์สักนิดหนึ่งนะครับ เป็นพระคาถาใดก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมถนัดแต่ถ้าอยากให้เสริมดวงชะตาจริงๆตามไพ่รัตนะคุณผู้ชมสวดบทจินดามณีให้ได้คุณผู้ชมฟังให้ดีนะฮะสวดพระคาถามนต์จินดามณี ตรงนี้สำคัญจริงๆเหมือนแก้วสารพัดนึกแล้วถ้ามีโอกาสนะฮะใครได้เดินทางชาวราศีสิงห์เนี่ยไปสักการะบูชานะฮะที่อุทยานร2นะฮะไปขอพรพ่อเงาะนะฮะแล้วที่แม่กองนะฮะที่อัมพวาเนี่ยเขาจะมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์วัดวาอารามเยอะเหลือเกินแต่สุดท้ายแล้วชาวราศีสิงห์อย่าลืมมาไหว้ที่อุทยานร2มาสักการะบูชาพ่อเงาะสักครั้งหนึ่ง มาให้ได้และทำให้ได้ใบที่สองพระแก้วมรกต ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ใหญ่ที่สุดในสำรับนี้พระแก้วมรกตเหมือนที่ยึดเหนี่ยวดวงใจของคนไทยทุกคนนะฮะเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ที่คู่บ้านคู่เมืองเอาเป็นต่างจังหวัดก่อนเพื่อให้เสริมดวงเสริมมงคลครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมครับใครมีโอกาสนะฮะเดินทางนะฮะมาไหว้วัดพระแก้วก็เดินทางไม่เกิน2ชั่วโมงผมแนะนำให้มาแต่ถ้าใครไม่สามารถเดินทางได้ไหว้พระใหญ่ๆประจำจังหวัดของท่านไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อโสธรนะฮะพระพุทธชินราชนึกออกไหมครับคุณผู้ชมหลวงพ่อวัดบ้านแหลมหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะฮะ องค์พระปฐมเจดีย์หรือแม้แต่หลวงพ่อทองวัดเขาตะเขานะครับเสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชม ลืมอีกที่หนึ่งหลวงพ่อโตวัดบางพี พระใหญ่ๆประจำจังหวัดของท่านจังหวัดท่านอยู่จังหวัดอะไรองค์ไหนศักดิ์สิทธิ์ที่สุดไปไหว้ให้ได้ คุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับและตรงนี้คือหัวใจสำคัญแต่ถ้าใครเดินทางไม่เกิน2ชั่วโมงแล้วเดือนนี้นะฮะคุณผู้ชมแปลกมากก่อนที่ดาวเสาร์จะโคจรเข้าสู่ดวงดาวเต็มกำลังเนี่ยของชาวราศีสิงห์เนี่ยคุณผู้ชมมีโอกาสสักการะพระแก้วสักครั้งหนึ่งเหมือนที่ผมบอกว่าถ้าเดินทางไม่เกิน2ชั่วโมงมาเลย มาให้ได้คุณผู้ชมปรับเปลี่ยนดวงชะตาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้องค์พระแก้วมรกตคุ้มครองหัวใจของคุณผู้ชมสักครั้งหนึ่ง คุ้มครองดวงชะตาของคุณผู้ชมสักครั้งหนึ่ง บางที หนามมันเยอะนะฮะเวลาเดินเนี่ยมันตำเท้า มันมีอุปสรรคและมันเจ็บ พอเสร็จเรียบร้อยสักการะบูชาเสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชมเอาน้ำมนต์ที่หน้าพระแก้วเนี่ยวัดพระแก้วเนี่ยเขาจะไม่เหมือนที่อื่นนะเขาจะมีดอกบัววางข้างหน้านะคุณผู้ชมเอาดอกบัวนี้จุ่มนะและเคาะที่หัวสัก3 ครั้งตั้งจิตอธิษฐานให้ดีว่าสิ่งใดที่เป็นสิ่งอัปมงคลขอให้น้ำพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระแก้วมรกตนี้จงชำระล้างสิ่งอัปมงคลทั้งหลายให้หมดไป คุณผู้ชมขอแบบนี้และจงทำแบบนี้ผมเชื่อเหลือเกินครับไม่ว่าจะเหตุเพศภัยใดก็ตามหรือเรื่องเลวร้ายใดก็ตามนะฮะที่มันเกิดขึ้นนะฮะกับชาวราศีสิงห์เดี๋ยวทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีใบสุดท้ายพระเทวทัต ผมบอกเลยคุณผู้ชมช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดมากๆเลยนะฮะ ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดให้มากๆแต่ถ้าปัญหามันเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์แล้วค่อยๆใช้ปัญญาในการแก้ไข ฟังผมให้ดีนะฮะการเจรจาเป็นเรื่องสำคัญที่สุดไม่ว่าเราจะพูดอะไรก็แล้วแต่ต้องคิดต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนบางท่านมีคดีความลองโทรไปถามคู่กรณีซิพี่ครับผมขอโทษนะครับ พี่ครับสิ่งที่ผมทำลงไปพี่คะ หนูทำอะไรลงไปไม่ดีหนูขอโทษขออภัยพี่ คุณผู้ชมเชื่อผมเหอะมันไม่มีใครใจแข็งขนาดนั้นหรอกครับคนไทยเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นคนที่จิตใจดีพวกเราจิตใจดีทุกคนอยู่แล้วครับที่ฝั่งไพ่รัตนะแต่ถ้ามันถึงเวลาจริงๆบางทีความผิดมันสำเร็จแล้วมันเกิดขึ้นกับเราแล้วคุณผู้ชมยกหูและโทรขอโทษเลย คุณผู้ชมเชื่อผมยกหูโทรศัพท์และโทรขอโทษเลยทำให้เรื่องใหญ่เนี่ย มันกลายเป็นเรื่องเล็กได้ หรือถ้าคุณผู้ชมไม่ทำเดี๋ยวเรื่องเล็กมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ฉะนั้นตรงนี้สำคัญนะครับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่หรือแม้แต่กระทั่งคุณผู้ชมจะพูดจาจะเจรจากับใครก็ตามจงระมัดระวังเรื่องคำพูดให้ดีที่สุดบางทีมันมีผลกระทบรุนแรงนะครับหลังจากที่เราพูดอะไรไปเราอาจจะเป็นคนเถนตรงเกินไปฉันเป็นคนพูดตรงฉันมีอะไรฉันก็พูดแบบนี้แต่บางคนน่ะเวลาเขาฟังอะไรตรงๆแล้วอ่ะคุณผู้ชมเขาจะไม่สบายใจ ฉะนั้นเมื่อไพ่รัตนะหมุนเรือธงสำคัญกับชาวราศีสิงห์ครั้งนี้ถือว่าเราเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะครับเรามาเตือนกัน เรามาเตือนคุณผู้ชมเรามาเตือนชาวราศีสิงห์กันว่าจงระมัดระวังเรื่องคำพูดให้ดีที่สุดแล้วเดี๋ยวอุปสรรคต่างๆจะผ่านไปได้ด้วยดี คุณผู้ชมนึกภาพออกไหมฮะแล้วทีนี้คุณผู้ชมอย่าลืมในเมื่อคุณผู้ชมนั่งสวดมนต์นานๆทำสมาธินานๆเดินไปวัดไปวาปวดเมื่อยอย่าลืมน้ำมันนวดหมอหัวโตนะผมปักลิงก์ไว้ตรงข้างล่างแล้วคุณผู้ชมไปกดลิงก์สั่งกันได้นะครับเรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับคุณผู้ชมครับไพ่ใบแรกครับ ทำบุญตักบาตรใบที่2ทำบุญอาหารสัตว์ใบที่3อุปกรณ์ทำความสะอาดโอ้โห แม่โว้ยชาวราศีสิงห์ครั้งนี้คุณผู้ชมตักบาตรสัก3วันนะ แต่ใจผมอ่ะผมอยากให้ชาวราศีสิงห์อ่ะตักบาตรสัก7วันแต่ผมว่าเดี๋ยว7วันบางคนเขาทำงานเขา ต้องรีบไปทำภารกิจเขาจะตื่นไม่ไหวหรือว่าไม่มีเวลาไง คุณผู้ชมฟังให้ดี ครั้งนี้คุณผู้ชมใส่บาตรสัก3วันแต่การใส่บาตรครั้งนี้เป็นน้ำนมถั่วเหลืองนะ ห้ามมีอาหารสัตว์ห้ามมีการเบียดเบียนต่างๆอะไรที่รู้สึกว่า เอางี้อย่ามีเนื้อสัตว์แล้วกัน คุณผู้ชมเชื่อผม อย่ามีเนื้อสัตว์เอาเป็นนมถั่วเหลืองก็ได้นึกออกไหมฮะน้ำเต้าหู้อะไรอย่างเงี้ยปลาต้องโกอะไรอย่างเงี้ยเช้าๆเวลาเราจะไปเราก็เอาซื้อถวายพระซะหน่อยทำแบบนี้สัก3วันติดแต่ถ้าใครทำงานนะฮะคุณผู้ชมฟังให้ดี คุณผู้ชมนะฮะไปถวายเพลนะฮะวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้ที่เป็นวันหยุดของคุณผู้ชมแต่การถวายภัตตาหารเพลครั้งนี้ก็อย่าให้มีเนื้อสัตว์เด็ดขาด จะเป็นนมถั่วเหลืองก็ได้เป็นผลไม้ก็ดี คุณผู้ชมทำให้ได้ คุณผู้ชมเชื่อผมทำให้ได้เดี๋ยวบางทีปัญหานะฮะที่ชาวราศีสิงห์กำลังจะประสบพบเจอเนี่ยมันจะเปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดี ใบที่2นะฮะทำบุญอาหารสัตว์ เหล่าบริวารเหล่าข้าทาสของเราทั้งหลายหรือบางคนไม่เคยทำบุญเกี่ยวกับสัตว์เลยครั้งนี้คุณผู้ชมทำสักนิดหนึ่งเมื่อไปวัดไปวาเราจะเห็นฝูงปลาสวายปลากระโห้ปลาเทโพอะไรเงี้ยฮะที่อยู่หน้าวัดเนี่ยคุณผู้ชมซื้ออาหารสัก5บาท10บาทอาหารเม็ดหรือขนมปังก็ได้ ครั้งนี้คุณผู้ชมให้อาหารสัตว์สักนิดหนึ่ง ขอให้เป็นทานครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมฟังให้ดีข้าพเจ้าขออุทิศบุญครั้งนี้บุญจากการให้อาหารสัตว์ครั้งนี้อุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวร เคราะห์กรรมใดปัญหาใดอุปสรรคใดที่เกิดขึ้นกับข้าพเจ้า ขอให้อุปสรรคนั้นจงมาลายหายไปอย่างฉับพลันทันตาคุณผู้ชมไปทำให้ได้แต่ถ้าใครจะซื้ออาหารหมาอาหารแมวได้ คุณผู้ชมลองดูเลยวัดแถวบ้านเนี่ยหมาแมวมันเยอะหลวงตาจ๋าหลวงปู่จ๋าหนูเห็นหมาวัดในวัดในวามันเยอะเนี่ยเห็นแมวมันเยอะหนูซื้ออาหารหมามาอาหารแมวมาให้นะคุณผู้ชมไปบอกแบบนี้และชาวราศีสิงห์ทำแบบนี้เชื่อผมเดือนนี้มันไม่ค่อย work นึกออกไหมฮะใบสุดท้ายอุปกรณ์ทำความสะอาดครั้งนี้ผมขอเลยปกติผมจะบอกน้ำยาล้างจานหนุนนี่นั่นสกอตไบรท์ง่ายๆนะสัก10บาทสัก5บาทแต่ครั้งนี้ชาวราศีสิงห์ผมขอเป็นไม้กวาด คุณผู้ชมฟังนะฮะ ไม้กวาดอะไรก็ได้ไม้กวาดดอกหญ้าไม้กวาดทานมะพร้าวอะไรก็ได้ที่เป็นไม้กวาด เวลาคุณผู้ชมถวายคุณผู้ชมอธิษฐานว่าสิ่งใดที่เป็นอุปสรรคสิ่งใดที่เป็นอัปมงคลต่อข้าพเจ้าขอให้การถวายไม้กวาดนี้จงขจัดปัดกวาดสิ่งอัปมงคลทั้งหลายให้ออกไป ทำแบบนี้แล้วจงทำง่ายๆแต่อย่าลืมนะครับเคล็ดลับสำคัญคุณผู้ชมต้องทำด้วยหัวใจใครไม่สามารถเดินทางได้เหมือนที่ผมบอกไปวัดใกล้บ้านก็ได้ นึกออกไหมฮะไปไหว้พระใหญ่ๆสักครั้งหนึ่งเพราะว่าหนึ่งมันมีโชคเข้ามาพร้อมกันแต่ว่าในระหว่างที่มีโชคเนี่ยชาวราศีสิงห์มันจะเป็นแบบนี้ก่อนอะไรที่มันจะสำเร็จมันต้องมีเรื่องหน่อย นึกออกไหมฮะอย่างเช่น ครั้งเนี้ยเหมือนอ่ะโอเคฉันจับฉลากได้รางวัล ที่2ที่3อะไรอย่างเงี้ย สักพักเดินเตะโต๊ะและเล็บหลุดและ นิ้วซ้นและเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้อาจจะมีอุบัติเหตุได้รถมอไซค์มาเฉียวกระจกข้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวมันจะมีทุกขลาภเหมือนมันต้องมีทุกข์ก่อนแล้วมันค่อยมีลาภ ฉะนั้นตรงนี้สำคัญครับชาวราศีสิงห์อย่างน้อยเราเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันถ้าคนรักกันมีอะไรก็ต้องเตือนกันต้องบอกกัน ก่อนจากกันวันนี้ครับผมอยากให้ชาวราศีสิงห์ช่วยพิมพ์คำว่าราศีสิงห์ให้ผมสักครั้งหนึ่งครับในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานผู้ละจากความตนีนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจผมขออุทิศบุญตรงนี้ให้แก่เทวดาประจำตัวของชาวราศีสิงห์ทุกท่านครับ
ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาโพธา
เชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิเวงสุนราสภาตันหังกราทโยโพตาอาทเวสตินายกาสเพปเตนทิตาไมหังมาทะเกเตมุเนสราสีเสปเตนทิโตไมหังโอโทธัมโมทวิโลจ เนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหตเยเมอนุรุตโธสารีปุโธจะทาคิเนโกนัญโยปิติภาคาสเมงโมคาลาโนจวามะเกทาคิเนสวเนไมหังอาสงอานันทราหุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสงวามาโสตะเกเกสันเตปิติภาคาสเมงสุริโยวปภังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีจินตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเทราปัจจอิเมชาตานาราเตติรกามมาเสสาสิติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสิรเตเชนะอังคมังเกสุสันติตารตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตสุตกังอาชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานา นาวรสังยุตตาสัตตาปาการรังกตาวาตเปตาติสัญชาตาปาหิราชาตุปัตถวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชรมาชามิวิหารันตังมหิตะเลสทาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภาเยเจวมันโตสุโคโตสุราโคชินานุภาเว นะ jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo saddhammānubhāvapālito carāmi jinapañjareti.